สวัสดีค่ะ Yaiplakonkho Channel จ้ะวันนี้ Yaiplakonkho Channel จะพามาทำน้ำพริกกากหมูนะจ๊ะนะตามน้ำพริกกากหมูยายปาจ้ะเนาะนะคะก็มีนะยายปาเตรียมเร็วๆเนาะกากหมูนะคะยายปาซื้อกากหมูแบบสำเร็จมาเลยเนาะนะคะพริกขั่วป่นนะคะ กระเทียมกระเทียมทอดจ้าเนาะนะคะยายปาก็เอาไปทอดให้เหลืองเนาะนะคะแล้วก็หอมทอดเนาะนะคะเกลือป่น ผงนัวผงนัวจ้ะที่ยายปาต้องใช้เนาะนะคะก็เครื่องปรุงมีอยู่แค่นี้นะคะ เราจะมาทำส่วนผสมกันนะจ๊ะตอนนี้เนาะนะคะว่าผสมแบบไหนเนาะยายปาก็จะเอาส่วนผสมนะคะพริกป่นเนาะใส่ลงไปเลยหมดถ้วยเลยนะคะแล้วก็เกลือป่นนะเกลือป่นจ้ะยายปาก็จะใส่ไปนี่นะคะประมาณสองช้อนกาแฟนะคะแล้วก็ผงนัวค่ะใส่ลงไปที่จริงผงนัวเยอะอยู่นะแต่ว่านี่ยายปาไม่ได้ใส่เติมไว้เนาะนะคะจะจะกินให้มันหมดก่อนเนาะยายปาก็ใส่ผงนัวไปสองช้อนนะคะสองช้อนเนี่ยเนาะสองช้อนน้อยค่ะแล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเป็นพริกกากหมูแห้งเนาะนะเสียงดังนิดนึงเนาะยายปาใช้ถ้วยแก้วนะฮะเสร็จแล้วกากหมูค่ะใส่ลงไปเลยกากหมูที่เราทำไว้นะใครจะทำกากหมูใหม่ๆก็ได้เนาะแต่ยายปาไปวันนี้ไปหาซื้อไม่มีเนาะมีแต่กากหมูแบบสำเร็จก็เหลืออยู่สามห่อพอดีนะยายปาก็ซื้อมาหนึ่งห่อเราคนให้เข้ากันก่อนนะคะสูตรทำง่ายๆนะที่กินเราทำกินเองเนาะนะคะถ้าทำขายก็กากหมูก็จะเล็กกว่านี้หน่อยนึงนะจ๊ะพี่น้องแล้วเราก็จะใส่นี่ค่ะหอมคั่วลงไปเนาะหอมคั่ว กระเทียมคั่วใส่ลงไปเลยจ้ะ กระเทียมทอดหอมทอดโอ้ยไม่ใช่คั่วนะจ๊ะพี่น้องลืมพูดผิด เราก็คนให้เข้ากันนะ ทำง่ายๆนะ ใครที่ว่าขาดน้ำพริกไม่ได้ก็ต้องทำแบบนี้เนาะพี่น้องกินง่ายๆ น้ำพริกกากหมู นี่ปลาพี่ก็คั่วพริกป่นไว้ ไว้เองเนาะนะคะจะคั่วไว้ทีเยอะๆนะเป็นกระปุกใหญ่ๆเลยเนาะ ก็จะเอามาทำน้ำพริกอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยค่ะพริกกากหมู ของยายปาจ้าเนาะนะคะทำอยู่ต่างแดนนะยายปาจะทำใส่กระปุกไว้นะคะไม่มีเสียจ้ะไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นนะคะเอาไว้ข้างนอกได้เนาะนะคะใส่กระปุกแล้วเอาไว้ข้างนอกนะคะเวลาจะกินเนี่ยเราก็ เอามากินได้เลยนะคะไม่มีเสียเก็บไว้ได้นานจ้ะ น้ำพริกกากหมูแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะคนให้เข้ากันให้เรียบร้อยเนาะนะคะ เสร็จแล้วเนาะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นไงคะน้ำพริกกากหมูยายปาเนาะนะคะเป็นพริกแห้งเนาะนะคะคือเวลาเรากินเราก็ตักใส่ถ้วยหรือตักขยำข้าวกินได้เลยนะเป็นเมนูง่ายๆเนาะนะคะ อย่างยายปาทำยายปามีพริกป่นแล้วยายปาก็ไม่ต้องไปคั่วเนาะนะคะยายพ่อยายปาเป็นคนชอบคั่วพริกไว้ทีเป็นแบบเยอะๆเลยอะเพราะว่าถ้าคั่วทีละนิดละหน่อยอะคือแบบแค่พอกินเนี่ย มันจะฉุนเนาะนะคะคั่วทีเดียวก็คั่วแบบเยอะๆไปเลยเนาะ ฉุนก็ฉุนครั้งเดียวไปเลยเนี่ยนะก็จะเก็บไว้เวลาจะทำน้ำพริกป่นหรือน้ำพริก กากหมูอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายนะคะ เนี่ยแหละค่ะ น้ำพริกกากหมู ยายปาคนโคเนาะนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ยายปาคนโค Channel ด้วยนะจ้าคลิปนี้ยายปาก็ต้องขอสวัสดีแค่นี้นะจ้าสวัสดีค่ะ